กล่าวสวัสดีครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตนะครับจากช่อง ART com นั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock Edition นั่นเองนะครับผมนะครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาสอนทำเครื่องรักษาชาวบ้านง่ายๆนะครับแบบโคตรง่ายโคตรตึงนะครับไม่เสียวัสดุหรือไม่เสียวัสดุไม่เสียทรัพยากรในการปรุงยาเลยนะครับอันดับแรกสิ่งต้องมีอะไรบ้างอันนี้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งบล็อกอันนี้ผมเอาเป็นบล็อกกระจกนะครับเพื่อที่จะ ให้ง่ายต่อการเอ่อมองเห็นเนาะต่อมานะครับหัวใจหลักของฟาร์มนี้มีอะไรนะครับนั่นคือ witch นั่นเองครับหรือแม่มดนั่นเองนะครับจำนวนจำนวนที่ต้องใช้ทั้งหมดสองตัวนั่นเองนะครับนะครับส่วน witch หรือแม่มดเอามาจากไหนครับพี่ถ้าต้นเกมนะครับ ง่ายครับ ทำฟาร์ม monster หรือไม่จับตามธรรมชาติแต่ถ้าจับทำตามธรรมชาติอาจจะยากหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็นฟาร์ม monster แล้วก็หาเอาน่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหาใน biome ที่มันเป็นกระท่อมของ witch นะครับจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าขี้เกียจหานะครับเอาง่ายก็คือ หาจาก ฟาร์ม monster ง่ายสุดแล้วนะครับที่ผมเล่นมาในชีวิตรอดนะครับ ต่อมานะผมเป็น name tag ทั้งหมดสองอันนะครับผมนะครับอันนี้ใครที่ เออ เอาชีวิตรอดต้นเกมก็หา name tag ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในการก็คือในการแลกกับ เอ็น พี ซี อาจจะยากหน่อยก็คือง่ายคือทำฟาร์มตกปลาแล้วก็ตกปลาหา name tag เอาก็จะง่ายกว่านะครับประมาณนี้นะครับ โอเควิธีการต่อมาคือ เราก็ต้องต้องใช้เป็นรางรถไฟนะรางรถไฟเนี่ยประมาณนี้ รางรถไฟอะไรก็ได้นะครับนี่ ขอแค่รางรถไฟนะเพื่อที่จะ เคลื่อนย้าย นะครับต่อมาคือการเอา name tag นะครับหรือ ป้ายชื่อนะครับไปตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาเป็นเลขหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อ ที่จะป้องกันไม่ให้เออเรียกว่ามอนมันหายไปนะครับ นะวิธีการวาง นะครับจะวางยังไงนะครับก็คือเราจะวางเป็น สองแบบนี้ครับสองบล็อกอย่างนี้นะสองบล็อก นะครับ แบบนี้เลยตามตามคลิปแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็น สาม คูณสี่นะครับประมาณนี้นะครับตรงกลางจะเหลือสองพอดีนะครับ เราก็ต้องขึ้นมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับสี่บล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ วางแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้เล่นเอาชีวิตรอดแล้วค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับต่อไปเป็น witch นะครับทั้งหมดสองตัวนะครับโอเค name tag นะครับ แปะแปะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปคือการวางข้างๆนะครับอันนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ปึ๊บ รางรถไฟนะครับ ประมาณนี้โคตรง่ายนะเลย โอเคนะครับประมาณนี้ โอเคผมทำประมาณนี้นะครับง่ายๆเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ดีไซน์อะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขอแค่แบบรางรถไฟมันออกง่ายๆเนาะ แล้วก็จะอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นปุ่มกดบ้างนะ ปุ่มกดเพื่อให้รางรถไฟออกง่ายๆนะครับประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมแต่มันแต่มันต้องเป็น แต่มันต้องเป็นบล็อกเนาะ หาบล็อกหินแล้วกันอะ โอเคประมาณนี้ บล็อกหินนะครับ โอเคง่ายๆเสร็จแล้ว ปึ๊บ โอเค แรงส่งน้องไปถึงอีกโอเค ถึงไหม ปึ๊บถึงแล้วไป ประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับ ข้างบนนี้อาจจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้กั้นเพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านมัน ซอมบี้ชาวบ้านวิลเลจมันโดนเออเรียกว่าไงนะแสงแดดเผานะครับ ประมาณนี้เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็คือการใช้เป็น นี่เลยนะครับเขาเรียกว่า ไหนวะ trapdoor โอเคนะครับ บล็อก slab นะครับ ไม่ slab ดิ โอเคไหน trapdoor ใช่ใช่ trapdoor ครับ trapdoor ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ trapdoor ทั้งหมดสองอันนะครับสองอันก็ได้อันนี้แล้วแต่จะดีไซน์นะผมจะ ดีไซน์ประมาณนี้เพราะมันแบบเพราะมันง่ายสุดครับ โอเค แล้วเราก็ ปึ๊บประมาณนี้ มาเป็นสวายนะง่ายๆอันนี้ชีวิตรอดอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าเราจับซอมบี้ไปจับ วิชนะครับหรือแม่มดมันเขาเรียกยากเนาะ ตีกันดิ มันเป็นแท็บดอนน่าจะง่ายเหมือนกว่าเดิมเนาะเอาขอทุบก่อนเลย โอเคครับเสร็จแล้ว ให้มันตีกันเนี้ยถูกต้องนะครับแล้วมันก็จะปายาเอฟเฟกต์ใส่ พวกนี้ครับ พวกข้างๆนะเพราะว่ามันปาใส่กันนะก็จะวนลูปนรกเนี่ยครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เออมันจะตายนะเพราะมันเพราะมันกินยาฮิวรักษาตัวเองนะครับแต่แนะนำจริงๆ ให้หาเป็น snowball ในการปานะครับ snowball ในการปาจะง่ายกว่านะครับต่อไปเป็น หาซอมบี้ชาวบ้านนะครับ แล้วก็วัตถุดิบสำคัญในการรักษาคือเป็น แอปเปิลทองนะครับแอปเปิลทองอยู่ไหนโอ้ย แอปเปิลทองนะครับ สูตรนี้ดีมากนะครับสำหรับ สำหรับการเอาชีวิตรอดนะ เพราะว่ามันก็รักษาง่ายนะ ไม่ต้องไป ชึบ โอเค ไม่ต้องไปปรุงยา แล้วก็ให้มันรักษานานๆนะ แบบนี้ง่ายกว่า นี่ครับ เมื่อ ชาวบ้านมันติดเอฟเฟกต์นี้ครับ เห็นไหม ขึ้นควันเงี้ย ก็สามารถรักษาได้แล้ว ต้องดูว่ามันจะเป็นควันนะครับ แล้วก็ต่อไปคือระมัดระวังในการเรื่องของ เออพวกรอบข้างนะครับ มันจะติดเอฟเฟกต์ประมาณนี้เห็นไหมรัวๆเลยนะครับ คืออันตรายมากนะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการที่ เราทำเครื่องรักษาชาวบ้านนะ ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ พิมพ์เขียวแบบนี้ อาจจะไปดัดแปลงใส่เพิ่มเติมเอาได้แล้วแต่คนนะ นะครับ อันนี้เมื่อรักษาเสร็จแล้วก็ ตีกันไปหนึ่ง โอเค ให้เราทำการกดปุ่มกลับเลยนะ ชึบ เสร็จแล้ว ง่ายมากนะครับ นะครับ ไม่ยุ่งยากนะ โอเค เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับผม